เดี๋ยวจะลองประกอบทดสอบนะครับว่า อาการเป็นยังไง ดูกันครับเพื่อนๆนี่นะครับสภาพสูบ เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีรอยแกะมาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปประกอบซ่อมกันที่ประกอบเทสกันนะเพื่อน โอเคนะครับเพื่อนๆประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลอง เทสก่อนซ่อมนะ นี่นะครับ ปลายเหมือนเดิมนะเพื่อน ปลายเหมือนกับโอลิงไม่เข้านะครับ ปลายนะครับ อันนี้เทสก่อนซ่อมนะเพื่อนๆลองดูอาการเป็นยังไง โอ้หนืดเลยครับ ดึงไม่ขึ้นเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ การหนืดแบบนี้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวถอดนะเพื่อนๆไม่มีลมออกนะครับถอดเลยครับ อ๋อลืมให้ดูฐานสูบครับเพื่อนๆนี่นะครับฐาน โอลิงแบนแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เป็นแหวนเลยนะครับผม ข้างในก็เป็นขี้เกลือนะครับผม ขึ้น เดี๋ยวไปทำความสะอาดแล้วเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆจะทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับอยากให้เพื่อนๆเช็คทุกครั้งทุกรอบที่ทำการซ่อมนะเพื่อนๆหัวสูบตัวนี้มันจะเป็นรูตรงกลางตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆก็ใช้เหล็กหรือลวดอะไรก็ได้นะครับไม้ก็ได้นะครับที่พอดีรูแหย่เข้าไปในรูนี้นะครับผม แหย่ดูว่ามีสิ่งสกปรกหรือเปล่านะครับเพราะว่าข้างๆมันจะเป็นรู ลมนะครับผม เพื่อนๆก็เป่าๆดูนะครับว่ามีอะไรติดค้างไหมถ้าไม่มีติดก็ประกอบได้เลยนะเพื่อน นี่นะครับผมล้างมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวประกอบนะเพื่อนๆไปแบบเร็วๆครับผม เพื่อลดความยาวของวิดีโอนะครับผม โอเคครับผม ก็ทำการประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทำการ เปลี่ยนโอลิงให้ยกชุดนะครับผม ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะทดสอบนะครับผม นี่นะครับอุดปลายเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้เป็นกรองเล็กนะเพื่อนๆแรงดันก็น่าจะขึ้นดีกว่ากรองใหญ่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบสัก สี่พัน พี เอส ไอ นะครับเพื่อนๆ ไปครับผม ทดสอบหลังซ่อมนะเพื่อน โอเคครับ อ้าวขึ้นถึงห้าพันเลยนะครับผม ลืมดูนะเมื่อกี้นึกว่าสี่พัน ห้าพัน พี เอส ไอ นะครับผม เข็มนิ่งนะครับ ไม่ไหลนะครับ อยู่ที่ห้าพันนะครับ ปล่อยลมนะครับเพื่อน แน่นนะครับ ขออนุญาตใช้ครีมนะครับผม โอเคครับ ส่งงานครับผม